สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เรามีสิ่งที่ล้ำสมัยและน่าตื่นตาตื่นใจมารีวิวกัน นั่นก็คือ รถถังเฮลิคอปเตอร์ไฮบริดแห่งอนาคตของไทย ปี สองพันยี่สิบหก ยานพาหนะที่เหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟ แต่เป็นของจริงและกำลังนิยามใหม่แนวคิดของยานรบไฮบริด เรามาเริ่มกันที่ภายนอกซึ่งจะดึงดูดสายตาคุณทันทีเครื่องรบไฮบริดนี้ผสานความแข็งแกร่งและเกราะหนาของรถถังสมัยใหม่เข้ากับเส้นสายลู่ลมของเฮลิคอปเตอร์แบบ Tilt-Rotor ตัวถังมุมเหลี่ยมเคลือบด้วยวัสดุไทเทเนียมเซรามิกคอมโพสิตที่ไม่เพียงแต่ดูน่ากลัว แต่ยังออกแบบมาให้ทนต่อกระสุนขนาดใหญ่และแรงระเบิด เครื่องยนต์ Tilt-Rotor ถูกติดตั้งบนแขนยึดเสริมความแข็งแรง สามารถหมุนได้อย่างราบรื่นทั้งขณะวิ่งบนพื้นดินและขึ้นบินใบพัดถูกหุ้มด้วยโครงป้องกันแรงกระแทกเพื่อป้องกันความเสียหายจากสนามรบ และแผงพรางตัวเล็ดแบบปรับสภาพได้รอบตัวถังสามารถเปลี่ยนสีและลวดลายตามสภาพแวดล้อมได้แบบเรียลไทม์ ทุกส่วนของภายนอกนี้ส่งสัญญาณถึงวิศวกรรมการทหารล้ำสมัยอย่างเต็มที่ และแค่ปรากฏตัวก็ทำให้รถถังทั่วไปดูล้าสมัยได้ทันที เมื่อมาดูภายในห้องนักบินถูกออกแบบไม่ใช่แค่เพื่อใช้งานเท่านั้น แต่เน้นทั้งความสะดวกสบายการรับรู้รอบทิศทางและการผสมผสานเทคโนโลยีอย่างครบครัน คออกพิษมีหน้าจอดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบพร้อมภาพจากกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาการแสดงข้อมูลเสมือนจริงและการนำทางที่ช่วยด้วย เอ ไอ ระบบควบคุมรถและการบินถูกรวมเข้ากับอินเทอร์เฟซโหมดคู่ทำให้ผู้ควบคุมเพียงคนเดียวหรือสองคนเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด สามารถสลับระหว่างการขับบนพื้นและขึ้นบินได้เพียงปลายนิ้ว เบาะนั่งปรับตามสรีระอัตโนมัติ เพื่อความสบายสูงสุดในภารกิจยาวนาน และภายในยังเสริมวัสดุกันระเบิดเพื่อความปลอดภัยของลูกเรือ เทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนทำให้เสียงเครื่องยนต์และใบพัดแทบไม่รบกวน ทำให้การสื่อสารภายในทำได้ชัดเจนแม้อยู่ในสถานการณ์รบ มีผู้ช่วย เอ ไอ สำหรับยุทธวิธีคอยวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวของศัตรู ปรับการเล็งอาวุธและแม้กระทั่งคาดการณ์สิ่งกีดขวางบนพื้นที่ ซึ่งทำให้การบังคับยานไฮบริดนี้ง่ายกว่ารถถังหรือเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปมาก ในด้านสมรรถนะยานนี้อยู่เหนือระดับจริงๆบนพื้นดินสามารถวิ่งได้เร็วเท่ารถถังชั้นนำ ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบช่วงล่างปรับตัวตามสภาพพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นหิน โคลนหรือเขตเมืองทำให้สามารถรักษาเสถียรภาพในขณะใช้อาวุธหนัก ขณะขึ้นบินเครื่องยนต์ Tilt-Rotor ให้ความสามารถในการขึ้นลงแนวดิ่งแบบเฮลิคอปเตอร์สมัยใหม่ โดยมีความเร็วครูซสูงกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทำการไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ระบบขับเคลื่อนไฮบริดช่วยให้ปฏิบัติการต่อเนื่องได้นานกว่าอาวุธภาคพื้นหรือเฮลิคอปเตอร์แบบเดิม อาวุธหนักประกอบด้วยอาวุธจรวดต่อต้านรถถัง ปืนอัตโนมัติและระบบต่อต้านภัยคุกคามทั้งหมดควบคุมด้วย เอ ไอ เพื่อความแม่นยำสูงสุดความคล่องตัวในอากาศช่วยให้สามารถหลีกเลี่ยงอุปสรรคบนพื้นได้ทั้งหมด ทำให้เหมาะกับภารกิจโจมตีรวดเร็วหรือสอดแนมขณะอยู่ในพื้นที่รบ จุดขายที่โดดเด่นของไฮบริดไทยนี้คือความหลากหลายในการใช้งาน มันแทบจะรวมยานสามแบบไว้ในหนึ่งเดียว ทั้งรถถังหลักเฮลิคอปเตอร์ยุทธวิธีและโดรนสอดแนมอัตโนมัติเมื่อเปิดโหมด เอ ไอ คุณสมบัติพรางตัวเช่นวัสดุดูดซับเรดาร์และการพรางตัวแบบปรับได้ ช่วยให้ปฏิบัติการในพื้นที่ศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับ เอ ไอ ลดความเหนื่อยล้าของลูกเรือเพิ่มประสิทธิภาพปฏิบัติการด้วยการวิเคราะห์แบบเรียลไทม์การคาดการณ์ภัยคุกคามและการวางแผนภารกิจอัตโนมัติไฮบริดนี้สามารถใช้ในบทบาทรุกหรือรับ ทั้งในเขตเมืองและทะเลทรายทำให้เป็นทรัพย์สินยุทธศาสตร์ที่แท้จริง นอกจากนี้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดยังประหยัดพลังงานและสามารถชาร์จพลังงานใหม่จากการเบรกทำให้ยานปฏิบัติการได้นานขึ้นระบบโมดูลาร์ยังช่วยให้สามารถอัปเกรดและปรับปรุงตามภารกิจต่างๆได้ ในเรื่องราคาตามที่คาดกันยานเฉพาะทางและล้ำสมัยแบบนี้มีราคาสูง ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์ต่อคันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมเช่นโมดูลอาวุธเพิ่มเติมเคลือบพรางตัวขั้นสูง หรือแพ็กเกจ เอ ไอ แบบพรีเมียม แม้ราคาจะสูงแต่เมื่อพิจารณาความสามารถในการแทนที่ยานหลายแบบ ลดความเสี่ยงของลูกเรือและเพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับกองทัพยุคใหม่ที่ต้องการยานรบล้ำอนาคต สรุปแล้ว รถถังเฮลิคอปเตอร์ไฮบริดแห่งอนาคตของไทย ปี สองพันยี่สิบหก เป็นนวัตกรรมที่แท้จริงผสานความแข็งแกร่งและเกราะหนาของรถถังกับความคล่องตัวและความยืดหยุ่นของเฮลิคอปเตอร์ พร้อมฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำและความอยู่รอด ตั้งแต่ภายนอกที่ดูล้ำสมัยภายในที่สะดวกสบายและเต็มไปด้วยเทคโนโลยี ไปจนถึงสมรรถนะทั้งบนพื้นและในอากาศ พร้อมจุดขายเรื่องความยืดหยุ่น การพรางตัวและ เอ ไอ ราคาอาจสูงแต่ผลประโยชน์ด้านยุทธศาสตร์และประสิทธิภาพถือว่าคุ้มค่า ไฮบริดนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตการทำสงคราม ผสานนวัตกรรมกำลังและความชาญฉลาดไว้ในหนึ่งเดียว